อัจฉริยะส่งมา ให้อัจฉริยะส่งมาเลย
ไอ้หัวล้าน
เลย ส่งให้อัจฉริยะส่งมา
อะไร
ให้อัจฉริยะส่งมาเลย
ไอ้หัวล้าน หัวไม่มีผม
ไม่ได้กับการกระทำของตำรวจเหี้ยๆนะครับ 2-3 ตัวนี้ ซึ่งเราทำงานมาแทบเหน็ดเหนื่อยแทบตายเป็นเดือน กว่าจะสามารถจับเมฆนะครับได้นะไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ การทำในการจับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์นะครับ นะต้องใช้เส้นทางการเงิน ต้องใช้บัญชีม้าไต่ไปถึงระดับไอ้เมฆได้นะครับนะจนกระทั่งจับกลุ่มได้เนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะไม่ใช่แค่นี้นะผมบอกให้ว่าถ้าเราไปจับบัญชีม้ามาแถลง มันไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะว่าไอ้เจ้าของตัวจริงเนี่ยที่เป็นคนที่เสวยสุขนะก็ยังลอยนวลอยู่ทุกวันนี้ อย่างที่บอกครับว่า หยาดทิพย์ราชปาลน่ะอยากมีผัวรวยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำเว็บพนันของเมฆหรอกนะดังนั้นเนี่ยนะครับเราไม่เคยสนใจเรื่องหยาดทิพย์ราชปาลเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอยากมีผัวรวย แต่เมฆนะครับเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีการนะครับฟอกเงินนะ โดยใช้อสังหาริมทรัพย์นะเป็นตัวฟอกเงิน ดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศแล้วก็ตำรวจที่คิดชั่วๆแล้วก็มองพวกนี้เป็นเน็ตไอดอลนะครับ ถึงเวลาที่คุณต้องรับกรรมนะ บอกแล้วครับว่าถึงเวลาที่เราเปิดโปงเนี่ยเราเปิดโปงเราไม่กลัวใครเพราะอะไรเพราะเราอยากจะให้คนรู้ทั้งประเทศว่า ไอ้คนสารเลพวกนี้นอกจากเป็นตำรวจแล้วนะได้รับชั้นยศพระราชทานแล้วเนี่ยนะมันยังประพฤติชั่วเป็นไส้ศึกในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่ทำให้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยทำงานยากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยยังมีเครือข่ายของสวัสดิ์ซัวฝังอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์อีกหลายคนนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ายังจะมี 28 อรหันต์ที่เราจะต้องจับกุมเข้าไปสู่เรือนจำออนไลน์นะครับอยู่ในแดนสุขาวดีของเรือนจำออนไลน์ที่เราตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยได้มีการจับกุมไป2รายแล้วคือ4บอนะกับตัวเมฆนะครับซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัว ซึ่งพวกนี้นะครับนะก็มีการเข้าไปสู่เรือนจำพนันออนไลน์ที่เรานะจับกุมไว้แล้ว2รายนะดังนั้นเนี่ยที่ผมร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยยังมีเครือข่ายเป็นร้อยคนนะครับแล้วก็มีเจ้าของเว็บพนันอีก 28 อรหันต์ที่เรากำลังดำเนินการนะครับตรวจสอบแล้วก็จะมีการจับกุมอีกไม่นานจำนวนมากนะผมบอกให้ทราบเลยว่าเรือนจำพนันออนไลน์ที่ผมตั้งนะครับไว้แล้วเนี่ยคือฝาผนังก็จะเป็นพวกนะครับพนันบอลนะบาคาร่านะครับนะหวยยี่กีนะหรือ หวยต่างๆหวยออนไลน์ของ นะหวยลาวหวยเขมรหวย ว่ามีรถกี่คันนะครับที่มีชื่อของแม่นดำครอบครัวของแม่นดำนะแล้วก็น้องชายของแม่นดำนะครับครอบครัวของตระกูลเนี้ยนะครับนะมีรถทั้งหมดกี่คันที่มีการ เปลี่ยนมือให้กับบุคคลอื่นนะ เป็นคนตรวจสอบทรัพย์สินของคุณนะในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ในการเรียกรับสินบนพนันออนไลน์นะดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับนะว่าเราจะไม่มีข้อมูลในการเปิดโปงคุณนะครับนะรับรองได้ว่าไม่มีคนไหนกล้าทำหรอกมีผมคนเดียวนะอย่างที่ผมบอกครับว่าไม่ผิดตัวไม่ผิดฝั่งแน่นอนแม่นดำคนนี้นะครับเป็นที่น่าเอือมระอาของผู้ใหญ่นะครับ ขนาดนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่มอบนะครับรางวัลจากดาวให้กับมือยังให้เอาเก้าอี้นะครับวันที่ไปรับรางวัลจากดาวนะให้เอาออกนะครับแล้วก็ เอารางวัลจากดาวให้ใส่กล่องพิซซ่ากลับบ้านไปคิดดูแล้วกันว่าขนาดพลเอกประยุทธ์ยังไม่ยอมมอบให้กับมือและเป็นคนเช่นไรก็ลองคิดเอาแล้วกันนอกจากนี้นะครับนะไปทำงานกับรัฐมนตรีนะกระทรวงหนึ่งใน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีการปรารภกับผู้ใหญ่ในรัฐบาลว่าไม่รู้ส่งคนแบบนี้นะส่งคนอย่างแม่นดำเนี่ยมาทำงานด้วยได้ยังไงนะครับไม่ปรากฏว่าเป็นคนที่มีฝีมือมีแต่ปากเก่งนะแต่ทำงานเนี่ยไม่ได้เรื่องนะครับนะไม่ได้เรื่องไม่พอนะยังมีพฤติกรรมในการสีเทาอีกนะ ดังนั้นเนี่ย นะผมจะฝากแม่นดำว่า คุณเนี่ยนะครับทั้งนายกรัฐมนตรียังไม่มอบจากดาวให้คุณไม่พอรัฐมนตรีเขายังเอือมระอาคุณเลยเขายังมาฟ้องผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่เอาไหนนะปากเก่งแต่ทำงานไม่เป็นนะนอกจากนี้ยังมีประวัติเนี่ยไม่ขาวสะอาดอีกนะครับนะเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยครับเรากำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินอยู่เหมือนกับไอ้ลูกเทวดานะครับนะ เดี๋ยวนิดนึงพอดีมีคนฝากคลิปมาให้ดู ว่ามันว่าเราว่าไง ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่ครับนะผมให้ดูนะ นี่ครับลูกเทวดาที่วันนี้โดนชี้มูลความผิด นะ นี่เห็นไหมครับ นี่มันเป็นตำรวจหรือมันเป็นอะไรถามว่ามันเป็นตำรวจได้อย่างไรนะไอ้ลูกเทวดาเนี่ยเอาเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ฝากพี่น้องชาว TikTok หน่อยว่า นี่พฤติกรรมของลูกเทวดา นะ สันดานความเลวของลูกเทวดา นะครับเข้าตำรวจก็ใช้วิธีนะครับไม่ได้เข้ามาโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ เข้ามาโดยฝากนะ แล้วก็งานการไม่ทำเที่ยวอาบนวดในเวลาทำงานนะ ครับนี่ผมให้ดูนะครับว่า นะ เข้ามาตำรวจโดยที่นะ เข้ามาโดยพ่อมันฝากให้นะ แล้วเข้ามาเนี่ยเป็นลูกเทวดาเที่ยวในต่างประเทศไปอาบนวดในเวลากลางวันในเวลาทำงานนะครับนะเอาเมียตัวเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสปานะ มาเป็นตำรวจพี่น้องประชาชนคิดดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่ชิบหายยังไงในเมื่อมีตำรวจแบบนี้มีเนี่ยให้ดูนะครับวันๆอยู่กับนารีแดกเหล้านะแล้วก็ไม่ทำงานทำการผมอยากถามพลตำรวจดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ว่าไอ้อย่างเงี้ยจะเอาไว้ทำเหี้ยอะไรตำรวจแบบนี้ผมถามหน่อย เนี่ยไอ้ลูกเทวดาอย่างเงี้ยจะไว้ทำไมผมถามเลยครับว่านะอย่างเงี้ยผมถามว่ามันเป็นตำรวจอย่างไร ถูกบิ๊กหินชี้มูลความผิดแล้วพี่เด่นนะคุณยังจะเอาตำรวจแบบนี้ไว้ทำอะไร เป็นเจ้าของเว็บพนันนะและเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมด้วยเป็นเจ้าของเรือที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมนะซึ่งผมบอกให้เลยว่า ไม่มีทางรอดหรอกครับนะในคดีที่มึงเนี่ยนะร่ำรวยผิดปกตินะผมบอกให้เลยว่า ผมทำอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่มีหลักฐานผมไม่กล้าทำเอาเหอะวันนี้มึงว่ากูหัวล้านก็ว่าไปนะแต่กูอยากให้มึงรู้ทั้งประเทศว่าคนอย่างมึงอ่ะนะได้มาเพราะพ่อมึงช่วย ได้มาเพราะผบ.ตร.ช่วย ได้มาเพราะผู้ใหญ่เนี่ยนะ อดีตผู้บัญชาการภาค2เนี่ยรับเงินสินบนจากมึงไปนะทำไมจะไม่รู้นะวันเนี้ย มึงรอดส้นตีนมาได้เนี่ยก็บุญลาสาแล้วนะไอ้ก๊อฟนะไปหาชูวิทย์เนี่ยมึงไปทำอะไรมึงไปหาชูวิทย์ทำอะไรถามหน่อย นะไอ้ก๊อฟกี่เรื่องรับรองว่าสหบาทามึงอะเต็มแข้งรับรองได้ว่า หลายๆคดีอะมึงจะรู้สึกนะผมบอกเลยนะครับนะนี่เป็นตำรวจระดับพันตำรวจเอกไอ้พันตำรวจตรีคิดดูสารวัตรนะ และคิดดูว่า วันๆทำอะไรครับแดกเหล้าเห็นไหมเขานาลี แล้วเป็นตำรวจได้อย่างไรและตำรวจระดับประเทศ200,000 กว่านาย มันจะไม่ชิบหายยังไงถามว่าคนแบบนี้มาเป็นตำรวจนะแล้วอีก200,000 กว่านายต้องไปสู้รบ นะครับกับผู้ก่อการร้ายในภาคใต้นะ ต้องไปเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตตามชายแดนนะครับพวกปราบปรามยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นตำรวจตชด.ก็ต้องไปเสี่ยงชีวิตกับผู้ก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับค้ายาเสพติดแต่ลูกเทวดาไอ้ก๊อฟเนี่ยเห็นไหมครับวันๆไม่ต้องทำอะไรครับนะงานการไม่ต้องทำ กินเหล้าเขานาลีเห็นไหมครับเนี่ยส่งคลิปมานะ นะครับท้าทายผมชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะผมบอกให้เลยว่าไอ้ลูกเทวดาส้นตีนอย่างเงี้ยนะพ่อแม่มันเนี่ยไม่รู้สอนยังไงนะแต่ให้รู้ว่าวันเนี้ยมึงโดนชี้มูลความผิดไปแล้วนะพี่น้องประชาชนครับนะครับนะ เอาละพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมต้องเปิดคลิปหนึ่งให้พี่น้องประชาชนดูนะ
ผมอยู่ธุรการแล้วผมอยากจะพักผ่อน ผมมาปปงเพื่อมาพักผ่อนเพราะว่าลูกผมยังเล็ก ลูกคนสุดท้องผมอายุ9 เดือน ผมจะขอมาพักผ่อนและเลี้ยงลูกเพราะว่างานตำรวจเนี่ยทำให้ผมไม่มีเวลาดูครอบครัวแค่นั้น
เปิดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องประชาชนครับ
ผมอยู่ธุรการแล้วผมอยากจะพักผ่อน ผมมาปปงเพื่อมาพักผ่อนเพราะว่าลูกผมยังเล็ก ลูกคนสุดท้องผมอายุ9 เดือน ผมจะขอมาพักผ่อนและเลี้ยงลูกเพราะว่างานตำรวจเนี่ยทำให้ผมไม่มีเวลาดูครอบครัวแค่นั้น
พี่น้องประชาชนครับ สำนักงานปปงเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับผมก็อยากจะฝากถึงข้าราชการ ทั้งประเทศนะครับนะ ที่ นะอยากจะโอนย้ายมาสำนักงานปปงเพื่อมาพักผ่อนก็ดูสิครับว่าระดับรองเลขาธิการปปงอ้างว่าเป็นตำรวจและเหนื่อยนะเลยขอมาอยู่ปปงได้แล้วก็จะเอาเป็นลูกเอาเวลาไปเลี้ยงลูกอายุ9 เดือนพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วันนี้เนี่ยนะครับ ข้าราชการระดับรองเลขาธิการปปงนะประกาศต่อสื่อมวลชนว่า สำนักงานปปงเป็นสถานที่พักผ่อนให้กับตำรวจที่อยากจะพักผ่อนนะแล้วก็มีลูกยังเล็กอายุเพียง9 เดือนเหนื่อยทำงานตำรวจมันเหนื่อยนะเลยต้องมาอยู่ที่ปปงเป็นสถานที่พักผ่อนดังนั้นผมอยากจะฝากถึงข้าราชการทั่วประเทศนะครับนะใครอยากจะมาพักผ่อนให้โอนย้ายมาอยู่ที่ปปงนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกแล้วว่าเมียเขาเป็นแม่บ้านนะเป็นเซลล์ขายไม้อัดแต่พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า บริษัทของเมีย นะครับท่านรองเลขาปปงไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะเป็นสำนักงานที่ให้นะครับบริษัท นะของภรรยาของท่านรองเลขาปปงเนี่ยไปรับเปิดเว็บพนันออนไลน์โดยมีนะครับเงินค่าเช่าเดือนละ 1.5 ล้านบาท พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดูสิครับว่านะนอกจากว่านะมาพักผ่อนนอกจากต้องการเลี้ยงลูกอายุ9 เดือนนะผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าปปงเป็นสถานที่พักผ่อนนะและภรรยาตัวเองเนี่ยก็ไปเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะตัวเองก็ไปเกี่ยวพันกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวจำนวน 560,000 บาทนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะยังไปเกี่ยวข้องกับนะ เป็นหัวหน้าขบวนการในการลักรถของผู้กำกับโจ้ที่ผมดำเนินคดีนะครับรับมอบอำนาจดำเนินคดีอยู่ที่กองปราบณปัจจุบันนี้นะ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าระดับรองเลขาธิการปปงนะไปเกี่ยวพันกับเรื่องเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ นะครับลูกชายตัวเองนะวันนี้ผมก็ไปร้องปปช.ดำเนินคดีกับทั้งคู่ในข้อหาร่ำรวยผิดปกตินะครับลูกตัวเองก็เข้าไปพัวพันกับขบวนการลักรถของผู้กำกับโจ้นะหลักฐานตัวเองก็ยอมรับอยู่แล้วว่าเอาไปจริงนะแล้วก็มีการสวมเอาป้ายทะเบียนอต55นะเอาไปใส่รถของตัวเองที่เป็นนะครับรถเบนซ์นะวีโต้นะที่ไปรับโจ้ที่แสนสุข พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า โจ้เนี่ยนะ ได้ฝากนะครับมาที่ผมนะ ในการที่ ฝากถึงท่านรองนะครับว่า นะ อันนี้เป็นจดหมายของโจ้นะครับนะ ที่อยู่ฝากผมมาจากเรือนจำคลองเปรมนะแล้วก็ฝากมาถึงท่านรอง นะท่านรองเอกนะ โจ้เขียนว่านะครับนะเขาฝากผมมาบอกนะ ให้ช่วยบอกรองเอกหน่อยนะครับนะว่า นะครับ กราบเรียนนะครับพี่เอก ที่เคารพนะครับ ผมอยากเรียนพี่เอกนะ ด้วยความเคารพว่า พี่จะโกหกใครก็ได้ แต่พี่โกหกตัวเองไม่ได้ นะครับ รอดูการกระทำทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ดีๆ ก็จะส่งผลดีกับพี่ แต่การกระทำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี วันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วพี่ก็ต้องได้รับผลกรรมที่พี่ทำไว้อันนี้นะครับ นะ ผมเรียนให้ทราบก่อนว่า เป็นลายมือโจ้ที่ออกมาจากเรือนจำคลองเปรมเมื่อวันที่10 เมษายนนะที่ผมไปเยี่ยมมานะครับฝากถึงท่านรองเอกปปงนะ บอกว่าค่าทนายความนะครับที่บอกเอกบอกกับโจ้ว่า ค่าทนายความนะของโจ้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะโจ้บอกว่าโจ้ไม่มีตังค์จ้างทนายความ นะเพราะขณะนั้นเนี่ยโจ้ไม่มีเงินนะมีเพียงแค่ไม่กี่หมื่นบาท รองเอกบอกโจ้ว่าไง โจ้ไม่ต้องเป็นห่วง เราพวกเดียวกัน เดี๋ยวเราก็ จัดหาทนายความมาช่วยให้ติดคุกอย่างมากไม่เกิน15 ปีก็ออกแล้วนะสบายๆได้นะ ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนครับ รองเอกจัดหาทนายความมาให้เป็นญาติของรองเอกครับในราคา6 ล้านบาทครับพี่น้องประชาชนครับนะแล้วก็อีก 2.5 ล้านบาทในคดีที่นครสวรรค์6 ล้านบาทในคดีที่กรุงเทพมหานครรวมแล้ว 8.5 ล้านบาทครับไม่ได้เอาเยอะเลยรองเอกไม่ได้เอาเยอะนะจัดหาทนายความมากันเองโจ้กันเอง โจ้